คำเตือน ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้โปรดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และถ้ามีอะไรติชมหรือเสนอแนะโปรดทิ้งคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ เราจะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ
มันไม่น่าจะใช้ได้นะทุกคนนะ ใหม่สะอาด ที่เนี่ยนะของเขาว่าทำความสะอาดอย่างดี ไม่มีฝุ่นเป็นโตะนี่กล่องข้าวญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ขนมปลาหมึก มานี่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ไม้จิ้มฟันญี่ปุ่น มันใหญ่นะ ญี่ปุ่นฟันห่าง ลูกคิดอันละห้าสิบบาทเองอะ คีติสคิตตี้ มาก็ไม่เจอแล้วผมเอาไปก่อนแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ผมนาแพทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนหทัยราษฎร์นะครับ เช่นเคยครับ โกดังญี่ปุ่นมือสอง โมโมโกะเจแปน โกดังเขาอยู่ซอยหทัยราษฎร์นะครับ สองทับสี่นะครับ ที่จอดรถนะ ตรงนี้ที่จอดรถเขาอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ โกดังเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ต้องเข้าไปดูก่อนนะ เดี๋ยว ดูว่าของเขาจะมีอะไรหรือเปล่า เข้าข้างๆนี่แหละ เข้ามาก็จะเจอนี่เลยเนี่ย นี่พวกไม้กอล์ฟ เสื้อผ้ากองเนี่ย กิโลละร้อยห้าสิบบาท ตั้งน้ำหนักนะเสื้อผ้า ตามนั้นตามตามป้ายเลย ยกเว้นไหมพรมเสื้อกันหนาว อ๋อเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ วันนี้นะครับ เสื้อผ้ากิโลละแปดสิบบาท ของแต่งบ้านของประดับบ้านนะ หน้ากากไม้ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ร้อยสองร้อยครับ อันนี้พันแปดเก้าสิบช้างแกะสลัก สวยดีนะ อ่า ตามนี้แหละนะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ล่ม อันนี้แปดร้อยเก้าสิบบาท ม้านี่สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ เอาไว้แต่งบ้านนะเนี่ย ประดับบ้าน โอ้อันนี้สองพันห้า อันนี้ก็คู่ละสองพันห้านะ กีเลน แจกัน อันนี้แปดพันเก้าครับ อันใหญ่ อันนี้พันห้า พันสาม สี่พันห้า ช่องนี้เป็นกระเป๋า แล้วก็ค่อยไล่ดูไป ร้านเขาเล็กเดี๋ยวผม สามารถจะ ค่อยๆดูไปได้นะครับ ลูกคิดอันละห้าสิบบาทเองอะ เจ๋งอะ คัดญี่ปุ่น ใบนี้สามร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้สองร้อยยี่สิบเก้า ไม่แพงนะ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยกว่าบาท นี่ก็สองร้อยกว่าบาท สองร้อยยี่สิบเก้าบาท อะไรนี่กระเป๋า กระเป๋านะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาทเองนี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบแปดบาท นี่อันนี้ร้อยเก้าสิบแปดบาท นี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทน่ารักจัง เดี๋ยวเอามีเก้าอี้ด้วยนะ มันเท่าไหร่วะ อันนี้ไม่ได้เขียนราคาบอก ใช่ไหมไม่มีราคา หาราคาไม่เจอ ไม่มีราคาต้องถามเขาแล้วมั้ง โอเค อ่ะ คีติสคิตตี้ อ๋อสนุปปี้ก็มีนะครับ สนุปปี้ก็มี สวยๆทั้งนั้นเลยนะแต่เท่าไหร่ ราคาไม่ได้แปะไว้นะ อันนี้กระเป๋า อันนี้สองร้อยยี่สิบเก้าบาท สภาพโอเคนะกลางๆแล้วต้องมาดูเองนะครับต้องมาเลือกเอง อันนี้พวกกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใส่เสื้อผ้าใหญ่ๆหน่อย ราคาไม่มีอ่ะ กระเป๋ากระเป๋า โอเค อ่ะผ่านไปกระเป๋า มีโซฟาเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยอยู่นะเนี่ย อันนี้โต๊ะพับได้พับขาสองพัน อันนี้ หกร้อยห้าสิบบาท เก้าอี้หวาย ตัวนี้สามพันห้านะครับนั่งกับไม่มีขามันนั่งกับพื้นอะ ขาเตี้ยนะ สามพันห้า น่าจะพร้อมเบาะเลยเนี่ย มันเป็นไม้นะไม้หวาย ใช่ไหมไม้เขาเรียกอะไรไม้หวายป่ะทุกคน มาถึงก็เจอรองเท้า ข้างล่างเป็นรองเท้าเด็กนะทุกคน รองเท้าเด็ก คราวนี้เป็นพวกเบ็ดเบ็ดตกปลาอันนี้ตัวด้ามมันนะโอเค เนี่ยตัวเอ็น หันมาอีกฝั่งกัน เอาเครื่องดนตรีป่ะใช่นี่เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีเครื่องไฟฟ้าตรงปนปนกันไปอ่าทางนู้นกีตาร์มีกีตาร์คลาสสิก สองสามตัว เห็นแวบๆนี่ลำโพง ฮะอันนี้ไม่ขายเห็นบอกไม่ขาย อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะฮาร์ฟ ฮะ อะไรอะ ร้อยเดียวเหรอ ถามจริงอืม ของในตู้นี่ก็จะ มีแว่นก็อยู่ในตู้ด้วย นี่ ของในตู้นี้มีกล้องนะครับ น่าจะดูได้แหละนี่ไงกล้อง นิคอน มีเลนส์อยู่ข้างล่างเนี่ยเลนส์กล้อง อืม มีฝั่งคันนี้ ปึ๊บอันนี้ นี่ Handycam ไม่ได้เขียนราคาบอกนะ อ๋อนี่ห้าร้อยเก้าสิบ คอน นะ มันไม่น่าจะใช้ได้นะทุกคนนะ ซื้อมาเป็นเป็นพ็อปได้ตั้งโชว์
Okay.
เป็นอะไร สี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่มีพวก เลนส์ไอ้กล้องฟิล์มคลาสสิกนะ มีเคียวเซล่าข้างในเนี่ย เอส แอล อาร์ หมดเลย เอส แอล อาร์ โอเค อันนี้กล้องส่องทางไกลก็มีข้างล่างนะไม่ค่อยเห็นหรอกปิดก่อนปุ๊บ กรรไกรครับ ขายเป็นชิ้นนะเครื่องมือช่างกิโลละขายเป็นกิโลนะสามร้อยห้าสิบบาท มีค้อน ไขควงอะไรพวกนี้ขายเป็นกิโล อ่านี่พวกโมเดล figure นะทุกคน ราคาเนี่ย สองร้อยสามร้อยเป็นกล่องรายงานกล่องเลยเนี่ย ของเล่น นี่ของเล่น ของเล่นโมเดล figure อยู่ตรงนี้หมด ตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้จักสี่ร้อยห้าสิบบาท
ตรงนั้นมีนี่ด้วย
นี่อะไร โอ้ไม่ใช่ยุคเรานะไม่ใช่ยุคผม ไม่รู้จักเลยนี่อะไร มันคืออะไร ของเล่นอะไรสักอย่างทุกคน ตุ๊กตาครับ ตัวเท่าไหร่ สวยดีนะตัวนี้ ตุ๊กตาใหม่นะ ค่อนข้างใหม่เลย ตุ๊กตาขายไงอ่ะ มีโดเรมี่ด้วย ตุ๊กตาได้ขายไงครับ
ตุ๊กตาโลละสองร้อยห้าสิบ
ออกขายเป็นโลสองร้อยห้าสิบขายขายเป็นโล ตุ๊กตาสองร้อยห้าสิบโลโล ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม่แพงนะเพราะว่าเห็นลูกสาวเคยบอกว่าแพง อืม ก็ยังอยู่ในโซนของเล่นอยู่นะของเล่นก็เยอะอยู่ เด็กๆคงชอบนะครับพามาดู ราคาก็สอบถามกันนะบางอันเขาก็ไม่หาราคานะบางอันก็แปะอย่างเงี้ยกล่องนี่สามร้อย รถบังคับวิทยุ อา ซี เดี๋ยวไม่ได้เขียนไว้สามอยู่ ของก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ของดีเลยที่นี่ ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาดูแล้วกันนะครับ มาเดินเล่นดู เผื่อจะเจอของถูกใจนะทุกคน ถูกใจ ราคาไม่แพงเนี่ยก็จัดกันไป อันไหนแพงเราก็ไม่เอา อันไหนไม่แพงเราก็จัด อันไหนเราชอบเราก็จัด นี่ตุ๊กตา อันนี้ ตัวละร้อย ชิ้นละร้อยนี่อันนี้ละแปดสิบไม่รู้เขาแบ่งยังไง <laughs> ข้างล่าง เยอะนะตุ๊กตาก็เยอะอยู่ โมเดล โมเดลสวยๆเลย โกคูพวกนี้ดราก้อนบอล อันนี้ มีอังปังเนี่ยน่ารักดี ถามแล้วนะตัวละสามสิบห้าบาท มาก็ไม่เจอแล้วผมเอาไปก่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดเรมอนเนี่ยอะโดเรมอน โดเรมอนนี่ก็น่ารักดีนะ โอ้นี่เป็นนาฬิกานะคน ร้อยเก้าเก้า แปดสิบเก้าบาทก็มีนาฬิกาเด็ก ข้างบน ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ นี่เขียนไว้ในร้อยกว่าบาท
เขาลองเดินไปถามกัน
นี่เข็มกัด เพียบ ต้องมาเลือกเลือกดูนะอะไรไม่ถูกใจ ก็ กล่องนี้น่ารักดีนะสวยไม่ใส่อะไรเอ่ย อ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไปนะครับ ข้างในเป็นพวกจานชาม หม้อเครื่องครัวต่างๆครับเดี๋ยวค่อยๆดู จะเหมือนกับ ที่อื่นหรือเปล่า เยอะอยู่นะ ในห้องนี้ จานชามก็ขายเป็นกิโลนะโลร้อยห้าสิบบาท
Okay.
ใหม่แล้วคัดมาอย่างดี ค่อนข้างใหม่เลยล่ะ เทียบกับหลายๆที่ที่เคยไปมาที่นี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ ของก็ดูใหม่ ราคาไม่แพงนะผมว่า ร้านเขา ค่อนข้างเล็กไงก็เลยจัดของไม่ค่อยค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ของค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับขนาดของร้านเนี่ย แล้วก็เขาคัดของมาผมว่าเขาคัดของมาดี ทำความสะอาดดีด้วยไม่สกปรก นี่นาฬิกาครับเนี่ยนี่อันละร้อย อันไหนใช้ไม่ได้เขาเขียนบอกได้ดีจังเลยเนี่ยเขาเขียนว่าไม่ติด ดีนะ เนี่ย เขียนไว้เลยว่าไม่ติด อืมอย่างนี้ดีดีรับผิดชอบดีครับผมชอบ นาฬิกา แต่ข้างในนี่ไม่มีราคานะคงต้องถาม สอบถามเท่าไหร่ โอ้ส่วนใหญ่เขาขายเป็นชั่งกิโลนะหมดเลยนะส่วนใหญ่นะ กรอบรูปเนี่ยกิโลละสองร้อย ปลอกหมอนผ้าห่ม สองร้อยกว่าบาท กระเป๋าเดินทางครับ กลางเก่ากลางใหม่ ส่วนใหญ่จะกลางเก่า อันนี้ อันนี้กระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นนะสองร้อยบาท น่ารัก ข้างบนเป็นกระเป๋าใบละสองร้อยห้าสิบ สองร้อย อันนี้เบนโตะนะครับเบนโตะนี่กล่องข้าวญี่ปุ่นนะไม่ใช่ขนมรสปลาหมึก กระติกกระบอกน้ำขวดโหลต่างๆ งานคือห้องครัวอยู่ตรงนี้หมด อันนี้อันละร้อย นี่ก็รอ เดี๋ยวละร้อย ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันญี่ปุ่น อ่ะ มันมันใหญ่นะ ญี่ปุ่นฟันห่าง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนทำไมมีดเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง ผมไปมาหลายที่แล้วเนี่ย บางอันเป็นพันนะนี่สามร้อย ไปถึงที่อื่นอะมันเป็นพันเลยอันนี้ก็สามร้อยผมก็ว่ามัน มือสองสามร้อยก็แพงอยู่นะ เออประมาณอย่างเงี้ยโอเคร้อยหนึ่ง ใครรู้ก็บอกเลยนะครับว่าเหตุผลมันคืออะไรอยากรู้จริงๆ มีกาต้มน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องปั่นนู่นปั่นนี่นะครับ เครื่องชงกาแฟ อันนี้จะเป็นพวกหม้อ นี่แก้วสนุปปี้ ใบละห้าสิบบาท คือที่ดีเลยที่เนี่ยนะของเขาว่าทำความสะอาดอย่างดีไม่มีฝุ่น จัดเรียงโอเคขนาดร้านเขาเล็กๆเนี่ยเขายัง ผมว่าเขาใส่ใจอ่ะนะ อันนี้โอเคเลยน่าสนับสนุนนะ อ่าเก้าอี้ออฟฟิศ คือทำงานนะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ที่นี่อย่างที่บอก ใหม่สะอาด ราคาไม่แรงนะ โมโมโกะเจแปนหทัยราษฎร์สองทับสี่นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรครับทิ้งคอมเมนต์บอกผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ